Is he gonna fit in this?
วันนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ตกแบบหนัก ตกแบบแรงเลย ล้มกระถางต้นมะเขือเทศล่มเลย โอ้ยฝนตกฝนตก ผักหญ้าดีใจคักค่ะ
That's so silly.
Come here, boy.
Could we take the
Look at that.
thing out, please?
Look at that.
You know, you're gonna make him fall.
I'm not making a fall. He's just sliding and he's.
Could I pick him up and put him in the bedding or something?
Oh, yeah, but just hold your hand out and let him come to you first.
Maybe not yet.
Don't try and grab him.
Can I touch him very gently?
If he, yeah, but hold your hand up and just hold your hand close and yeah, there you go.
I just do that.
See, yeah, there you go.
Could I just do it that gentle?
Yeah, that's fine.
Could we take a thing out when he gets out?
Why? No, this gives him.
Because
He feels safer if he's got a spot to go.
oh, that's so
Oh,
cute! He slides down there.
put your hand down. Maybe he'll crawl in your hand.
I don't want to do that today.
Yeah,
Hey, Burrows.
Boo.
He's so cute. Ah, don't block.
it's fine. He's fine.
You just squeezed
He squeezed himself.
him.
I'm gonna give you a little popcorn to feed him, April.
Can you tell her hamsters could eat popcorn?
Alexa, can hamsters eat popcorn?
Popcorn is not considered poisonous to hamsters. However, popcorn may still contain ingredients that are individually toxic to hamsters, and you should always check with your veterinarian before feeding your pet any new foods.
Thank you, Alexa.
You bet.
Alexa, hi.
Hello.
Put it in your hand like that, and then hold.
I don't. Can you do it?
How do you hold it?
Hey, popcorn.
You want to hold a little piece for him?
I don't want to.
Just hold your finger like that if you want. I'll just grab it.
That?
Yeah.
No, I don't want to do it like that. This.
Yeah. Okay. Well, he's still eating the other one.
Oh, I'm gonna wait until he's done.
Mm-hmm.
You don't eat quickly like a hammer.
Hammy does not eat quick either.
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากฝนตกหยุดเนาะค่ะเพื่อนๆแม่บ้านก็จะพาออกมาเก็บผักหน้าบ้านค่ะสวนหน้าบ้านเก็บซูกินี่นำกันเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะฝนหยุดตกพอดีแดดออก เก็บผักกันเลยค่ะหน้าบ้านสวนผักหน้าบ้านกำลังออกหมากออกหน่วยเลยซูกินี่ค่ะเก็บแล้วเก็บอีกเก็บบ่หวาดบ่ไหวหลายคักค่ะ นี่เลยค่ะตามแม่บ้านไปเลย บรรยากาศร้อนมากค่ะ ร้อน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  นี่เลยค่ะสวนผักสวนผักสวนผัก กำลังสวยงามหน้าหนาวก็จะมาแล้ว ดูต้นพริกค่ะพริกสีฟ้าออกหมากออกหน่วยสวยงามเลยทีเดียวแต่ละต้นออกลูกดกดก เห็นไหมคะ เนี่ยโดยเฉพาะต้นนี้ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศกำลังออกหมากหน้าบ้านกำลังออกหน่วย และต้นพริกกำลังออกดอกเช่นกันค่ะแม่บ้านมีต้นพริกเยอะแยะค่ะเห็นไหมมีอยู่หลายต้นเลยทีเดียว เห็นไหม ลูกสวยงามเลยทีเดียวเห็นไหมคะ หน่วยแบบยาวค่ะพริกนะคะ เห็นไหมกำลังอ่อนๆเลยเนาะมีปลาส้ม ปลาแซลมอนโอ้ยเว้าแล้วก็ไปหาปลาแซลมอนเฮ็ดปลาส้มกินก่อนเด้กินก่อนเด้ เนี่ยค่ะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะเห็นไหม ทำเป็นลูกโดดกับปลาส้มปลาแซลมอนเนาะค่ะเนาะ แซ่บคักเนี่ยสวนผักหน้าบ้านค่ะ กำลังสวยงามเลยค่ะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆจ๋า โดยเฉพาะเนี่ยค่ะ คะน้าคะน้าคะน้าต้นแบบงามเลย แล้วก็หัวผักค่ะหัวผักโคลาบีเนาะค่ะเนาะหัวผักโคลาบีค่ะเห็นไหม เนี่ย หัวนั่นก็สวยเก็บไปกินแล้วหัวหนึ่ง แล้วก็เนี่ยค่ะกำลังแตกลูกออกร้านมาให้ได้ตำส้มตำอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม เนี่ยมันอยู่ใต้ใบนี่แหละค่ะหัวผักกระได หัวผักก็อยู่ใต้ใบค่ะ เนี่ยหัวผักโคลาบีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนี่ยเลยค่ะซูกินี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเก็บวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาเก็บค่ะเดี๋ยวจะพาเก็บ นี่เลยค่ะ เก็บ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 ค่ะ เก็บผักแอปเปิลกระดกค่ะแอปเปิลกระดกดกค่ะปีนี้อ่ะเมาแล้วก็เก็บผักต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยลมบอยๆเลยค่ะเนี่ยหัวผักสีเหลืองนะคะ อันนี้คือซูกินี่สกอตค่ะสีเหลืองค่ะพันธุ์สีเหลือง สีเขียวนี่ลูกใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหม เก็บได้แล้วค่ะ เอาไปย่างนะคะ แซ่บหลายเอาไปย่าง คะน้าสวยๆค่ะใบคะน้าเห็น โคลบิหัวนี่ใกล้จะได้ตำแล้วค่ะใกล้จะได้ตำแล้วเห็นไหมหัวใหญ่เนี่ยแครอทนะคะต้นแครอทค่ะ นี่คือต้นแครอท นี่แหละค่ะสวนผักหน้าบ้านสวนน้อยๆของแม่บ้าน in USA เนาะค่ะเนาะ ต้นพริกก็กำลังงาม ใบคะน้าค่ะใบคะน้าสวยงามเลยทีเดียว ลมเสียงลมค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเก็บผักสวนหน้าบ้านของแม่บ้าน in USA ฝากคลิปต่อๆไปแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะกับเก็บผักสวนน้อยๆหน้าบ้าน ไปแล้ว ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ